สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์เรื่องราว แล้วก็มาให้พลังงานพลังใจกำลังใจกันและกันที่ช่องนี้นะคะ น่ารักมากๆค่ะ ทุกคนน่ารักมาก ทุกคนเข้มแข็ง ทุกคนเด็ดเดี่ยวมากเลย ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานนะคะ energy ที่สะท้อนนะคะ มาให้กับผู้อ่านเหมือนกันนะคะ อยากให้ไพ่ยิปซีนะคะ เป็น guideline ตอบโจทย์คำถามภายในใจของคุณว่า story เรื่องราวมันไปต่อได้ หรือไม่ได้แบบไหน ฟังไว้เป็น guideline แล้วก็พลังงานที่ดีนะคะ อันไหนไม่ดีก็ทิ้งไปโฟกัสอนาคตมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็รอวันที่ใช่ คนที่ใช่จริงๆจะเข้ามาหาเรา เป็นคนที่ดีกว่าคนเก่าอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาเล่น topic ใน topic ที่ว่าคนที่คิดถึงคุณตอนนี้คือใคร เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า คนที่คิดถึงคุณตอนนี้คือใครนะคะ 3กองไพ่ให้เลือก 3สำรับนะคะ เลือกที่สำรับใดเราจะใช้สำรับนั้นเป็นการดูนะ โอเค 1 นะคะ 2 3 นะคะ 1 2 3 ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดที่กองใดเลือกกองนั้น เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ คนที่คิดถึงคุณตอนนี้คือใคร <laughs> เรามาดูกันดีกว่าของคนกองที่1นะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่1นะคะ คนที่คิดถึงคุณกองที่1ตอนนี้ คือใครคะ Nine of Cups อัศวินถ้วย ผู้ซึ่งมีความอบอุ่นและก็จิตใจดีค่ะ เป็นคนมีเหตุผล มีอารมณ์โรแมนติก ความหวาน ความละมุน ความสวีทของเขานะ เพราะว่าเป็นอัศวินถ้วยผู้ซึ่งมีความอบอุ่น มีความโรแมนติก อารมณ์ love <laughs> นะคะ ธาตุลมธาตุน้ำก็ได้นะคะ คนทางไกลก็ได้นะ 9ถ้วย เป็นคนที่ 9ถ้วยคือมีความพร้อมทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่หลั่นล้า happy ดูดีมีเสน่ห์ ดูเจ้าชู้ ดู friendly คือเขาคงไม่ได้เจ้าชู้ภายในใจหรือเปล่านะ ก็ต้องค่อยๆดูไป แต่คนนี้เป็นลักษณะภายนอกของเขาดู friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ดูคาสโนวาบ้าง ลุคของเขานะคะ แล้วก็เป็นคนที่พูดจาเก่ง ขี้เล่น ขี้อ้อน มีความสุขได้ด้วยตัวเอง happy กับชีวิตโสด ของตัวเองนะคะ มีคนชอบเขาเยอะ เขาต้อง contact งานนู่นนี่นั่น ต้องคุยประสานงานนู่นนี่นั่น ความที่เขาดูดีแล้วก็มีเสน่ห์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าอะไร มันจะทำให้คนอะอยากเข้าหาเขาดึงดูด แล้วก็อยากคุยอยากเป็นมิตรกับเขาอะไรแบบนี้ ซึ่งการแสดงออกของเขาก็ take care ทุกคนนะคะ เหมือนกับว่าคุยทุกคนคุยได้ทุกคนนู่นนี่นั่น แต่ถ้า วันหนึ่งถ้าเขาผ่านอะไรนะคะ เติบโตมาแล้ว แล้วเขา ก็จะคิดได้ว่า เขาก็จะจริงจัง คือมีความรักเดียวใจเดียวอยู่ ถ้าเขาชอบผู้หญิงคนนั้นและหยุด ที่คนนั้นจริงๆนะคะ ด้วยความที่เป็น เก้าถ้วยอ่ะ มันอาจจะดูเป็นลุคของความเจ้าชู้ก็ได้ แต่จริงๆ ถ้ารักใครเขาก็รักเดียวใจเดียว แต่ถ้าเจ้าชู้อันนั้นก็คือ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าขึ้นเป็นแบบ เก้าถ้วยแล้วความ Devil อะไรแบบนี้ก็ได้ ทีนี้มันเป็น The Tower เอาเป็น The Moon นะคะ เป็นความอึดอัด ความอึดอัดอะไรคะ ความอึดอัดอะไร ธาตุลมธาตุน้ำ ความอึดอัดเหรอคะ การเหมือนกับว่าเขาเป็นระดับผู้ เป็นผู้บริหารผู้นำก็ได้นะคะ ความที่เขามีอะไรพร้อมทุกอย่างอะนะ เขาสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ มี happy คือปลดปล่อยวางกับ การงานอะไรได้ดี เพราะว่ามีหน้าที่อะไรทุกอย่างแล้ว มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นคนเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดีมากๆ เขาอึดอัดเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขายังเหมือนกับว่ากักคุณไว้ในหัวใจ 4 เหรียญนะคะ Four of Pentacles นะคะ กัก คือติดอยู่กรงนะคะ ลูกกรง <laughs> ประตูล็อกเลย เหมือนกับว่าปิด มีคุณหรือว่า อยู่ในหัวใจ แล้วก็ใส่กุญแจล็อกบานประตูไว้นะ ไม่ให้ออกไปไหน <laughs> กักหัวใจตัวเองไว้ กักคุณไว้หรือเปล่านะ 3 เหรียญค่ะ Three of Pentacles ก็เหมือนกับว่าเขาเป็น นักวิศวกรก็ได้นะคะ ผู้บริหาร CEO นักพัฒนา นักวางแผน นักการจัดการ เป็นผู้บริหารระดับผู้บริหารระดับผู้นำ เจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการได้นะคะ คนนี้เป็นคนคิดเยอะเหมือนกันค่ะ คิดเยอะและคิดมาก คิดเยอะและคิดมาก สิ่งต่างๆที่มัน จะต้องเป็นไป มีการวางแผนการจัดการในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การชีวิตของเขานะคะ เป็นคนดู friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆ แต่เขาเป็นคนที่คิดมาก คิดเยอะ มีเหตุผลนะคะ จริงจัง แล้วก็การจะทำอะไรก็ต้องมีแผนระเบียบ มีการจัดการที่ดี มีความเป็นผู้นำที่ดี มีการคิดงานโปรเจกต์ นู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือถ้าคุณรู้จักเขาเผินๆ รู้จักเขาแค่ระดับหนึ่ง คุณจะรู้ว่าเขาอาจจะเป็นคนแบบดูเจ้าชู้ ดูคาสโนวา นู่นนี่นั่น แต่ ถ้าเขาจริงจังกับคุณแล้ว แล้วก็ถ้าเขาเปิดให้คุณเข้าไปในสู่โลกของเขา สู่สังคม สู่การงาน คุณจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่อบอุ่น มีเหตุผลนะคะ อาจจะเป็นในประมาณว่า 2 บุคลิกก็ได้นะคะ ถ้าลมธาตุน้ำ2บุคลิกก็ได้ บุคลิกที่เขาอยู่กับคุณหรือว่าอยู่กับคนอื่นที่เป็นเพื่อนเป็นอะไรเขาอาจจะสนุก happy เฮฮา สังสรรค์อะไรแบบนี้ แต่ถ้าอยู่ในความเป็นผู้นำอยู่ระดับหัวหน้าหรือว่าระดับการบริหารจัดการธุรกิจหน้าที่ที่แบบสูงๆขึ้นไปเขาก็จะดูเป็น smart นะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำมีเหตุผลจริงจังจริงใจทำงานเก่งนะคะทำงานเก่งคิดเยอะเป็นคนที่มีความคิด positive แต่ว่าตอนนี้รู้สึกเขาจะอึดอัดมากๆเลย เขาน่าจะคิดถึงคุณมากๆ 8 เหรียญนะคะ Ace of Pentacles 8 เหรียญเหมือนกับว่าตอนนี้ได้แต่ นิ่งแล้วก็มองดูนะคะ มองดูความรู้สึกของตัวเอง มองดูคุณ แอบดูคุณอยู่ไกลๆ แอบดูคุณอยู่ ห่างๆนะคะ คิดถึงอยู่ห่างๆนั่นเอง คิดถึงอยู่ห่างๆ แอบดูคุณอยู่ห่างๆนะ เพราะว่าตอนนี้ได้แต่อึดอัดนะ คิดถึงเหลือเกิน ทำอะไรไม่ได้นะคะ ไปไหนไม่ได้นะคะ นู่นนี่นั่นไม่ได้ ได้แต่ กักกุมหัวใจตัวเองไว้อยู่ตรงนี้นะคะ กุมความรู้สึกของตัวเองไว้ตอนนี้ ความอึดอัดนะคะ The Moon อึดอัด ข้างในใจ คุณกับเขามีเรื่องราวอะไรกันหรือเปล่านะคะ ความอึดอัดภายในใจมันคลุก คลั่งคลุ้มคลั่งอยู่ข้างใน ความรู้สึกไม่สบายใจนะคะ อยากปลดปล่อย อยากที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ว่า ยังทำไม่ได้ ได้แต่คิด ได้แต่วางแผน ได้แต่คิดว่าจะทำ แล้วก็ มอง นั่งมอง วางแผนการนั่งมอง การได้ดูทบทวนนะคะ สิ่งต่างๆ แล้วก็ทำงานคิดโปรเจกต์งานนู่นนี่นั่นออกไป ใจจริงอยากที่จะเดินทางมาหา อยากที่จะนำความรู้สึกการพัฒนาความสัมพันธ์ มาให้คุณนะคะ อยากที่จะ เขาเป็นคนที่จริงจังและมีเหตุผลนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีพร้อมอะไรทุกอย่างและอยากทำอะไรมากๆเหลือเกิน คือความที่อึดอัดในใจตอนนี้ที่ยังทำหรือว่ายังมาไม่ได้ ไม่รู้ติดปัญหาอะไรนะคะ ก็ได้แต่ คล้องโซ่คล้องความรู้สึกคล้องทุกสิ่งทุกอย่างไว้ตรงนั้นนะคะ หยุดอยู่ตรงนั้น นิ่งอยู่ตรงนั้น ได้แต่คิดแล้วก็วางแผนนะคะ ว่าจะทำแบบไหนดี จะไปต่อแบบไหนดีนะนะคะ นี่แหละคนที่คิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ ธาตุลมธาตุน้ำ คนที่ดูดีมีเสน่ห์ friendly นะคะ ระดับ ผู้นำ CEO วิศวกร นักวางแผน นักออกแบบ นักพัฒนานะคะ ได้เลย แล้วก็เป็นคนที่จริงจัง มีการวางแผนนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นคนที่จะทำอะไรต้องวางแผนเสมอ มีแผน1แผน2สำรอง ทำอะไรก็คิดเยอะคิดหนักดูอาจจะเป็นเหมือนคนที่ลังเลก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ คิดจะทำอะไรก็ต้องคิด ในเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นผ่านอะไรไม่ดีมาเยอะก็ได้นะคะ เช่นเรื่องราวรักเจ็บปวดหรือว่าการงานที่หนักหน่วง อาจจะสร้างทุกอย่างมาจากศูนย์แล้วก็ขึ้นมาจนถึงตำแหน่งนั้นตรงนี้ อะไรที่มันยังไม่เคลียร์แน่นอนทุกคนก็ต้องมีความอึดอัด เพราะฉะนั้นเขาอึดอัดและเขาขังโซ่กับตัวเองไว้อยู่นะคะ ในหัวใจตรงนี้ได้แต่เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะมี จะทำได้ เมื่อไหร่จะทำสิ่งนั้นที่ใจเขาต้องการที่ขังไว้ตอนนี้ได้นะคะ ก็ประมาณนี้คนกองที่1นะคะ คนที่คิดถึงคุณตอนนี้แหละนะตัวตนของเขา <laughs> คุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้เจอก็ได้เนาะ อาจจะเป็นคนที่คุณเจอแล้วคุณรู้จักอยู่แล้วก็ได้นะคะ โอเค ยังไงก็ฟังไว้เป็นพลังงานที่ดีนะคะ ทุกคน อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ คนที่คิดถึงคุณตอนนี้คือใคร มาเรามาดูซิ เรามาส่อง energy คนกองที่2กันดีกว่า จะเป็นคนที่อยู่ในใจคุณหรือเปล่านะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่2คนที่คิดถึงคนกองที่2ตอนนี้ คือใครคะ Judgment อยากเปิดเผย ความจริงนะคะ อยากเปิดเผยความจริงในใจ อยากเปิดเผย ทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้รู้ <laughs> นะคะ อยากที่จะเปิดเผย อยากที่จะบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ใครกันนะ โอ้ ราชาดาบค่ะ ผู้ซึ่งมีความเป็นผู้นำ เคร่งขรึม เด็ดเดี่ยว จริงจัง จริงใจมากๆนะคะ สตรอง มีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะคะ ด้วยความที่ลุคของเขาเป็นเหมือนธาตุลมธาตุน้ำ ธาตุลมก็จะแบบปุ๊บๆมาวับๆไปถูกไหมคะ เป็นเหมือน2บุคลิกตัวตนด้วยกัน คือถ้าเขาแสดงออกกับผู้คนอาจจะดูแบบลึกลับ ลึกลับแล้วก็ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆ ดูเป็นเหมือนไม่ค่อยจริงใจ คือดูมีความสุขกับเวลาที่เห็นเขา คุณก็จะรู้สึกว่า เออ ผู้ชายคนนี้น่ารักดีเนาะ มีความสุข มีความสุข ดูดีมีเสน่ห์ ดูชอบ ดูแบบ friendly ดี ดูเข้าถึงง่ายนะคะ ดูเขาดูเป็นแบบ smart แล้วก็ดู friendly ดูคุยกับทุกคนได้ดูมีน้ำอกน้ำใจนะคะแต่ว่าอีกนัยหนึ่งก็คือเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวมากๆนะคะตัดจบคือได้ทันทีเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมาก ถ้าลมถ้าน้ำได้อย่างที่บอกรู้สึกว่าเขาอยากที่จะเปิดเผยความจริงในใจอะไรสักอย่างจะเปิดเผยอะไรคะ สองดาบการได้คิดทบทวนนะคะการหยุด คุณกับเขาน่าจะหยุดนิ่งกันถูกไหมหยุดนิ่งกันเราไม่ได้คุยกันหยุดนิ่งกันแล้วก็เหมือนกับว่าลังเลแล้วก็คิดทบทวนอยู่ว่าความรู้สึกจะเป็นแบบไหนความรู้สึกมันใช่หรือว่าไม่ใช่หรือว่ามันจะไปต่อหรือว่าจะไม่ไปต่อเพราะว่า Two of Cups ขึ้นเป็นเหมือนกับความรู้สึกของ คนที่ใช่ซึ่งกันและกันรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขานะคะเป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยากที่จะพัฒนาต่อในความสัมพันธ์เป็นเหมือน ความรู้สึกเหมือนว่าชอบ คุณมากอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ชื่นชอบคุณหลงเสน่ห์คุณนะคะเหมือนกับว่าคุณคือคนที่ใช่คนนี้แหละน่าจะเป็นคนที่ใช่คนที่ฉันอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อยากที่จะไปต่อนะอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตคุณขึ้นเป็นโซเมทเลย นะคะ แต่ก็เจ็บปวดเหลือเกินนะเจ็บปวดเหลือเกินค่ะ10ดาบ เจ็บปวดเหลือเกินที่มันอาจจะนิ่งหรือว่าจบลงไปแล้วนะคะ หรือ10ดาบมันจะหมายถึงอีกนัยหนึ่งคือการที่แบบว่า ทุกอย่างที่มันเลวร้ายมันใกล้ที่จะจบลงละ นะคะอาจจะจบลงตรงที่ว่า ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้คือคุณก็เป็น9ถ้วยอะค่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ดูดีมากๆมีความสมบูรณ์ในตัวเองนะคะมีความพร้อมในตัวเองคือมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินแฮปปี้กับชีวิตโสดนะคะมีเสน่ห์มากๆเพราะฉะนั้นเขา ชื่นชอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ เหมือนกับว่า อยากไปต่อในความสัมพันธ์เหลือเกินแต่ว่าณตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะคะยังทำอะไรไม่ได้เลยคุณก็เป็นสาวปาร์ตี้มีเพื่อนนะคะสังคมมีการแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาไลฟ์สไตล์ของคุณ มันดึงดูดความรู้สึกของเขามากๆนะคะเขารู้สึกว่าหลงเสน่ห์ แล้วก็ชื่นชอบคุณมากๆ แต่ ในความรู้สึกว่า สำหรับคุณมันอาจจะจบลงไปแล้วก็ได้หรือคุณตัดจบนิ่งมาก็ได้นะคะเพราะว่า10ดาบคุณอาจจะตัดจบนิ่งมา กลายมาเป็น9ถ้วยคนที่แบบมีความสุขแล้วก็แฮปปี้ไม่ได้สนใจเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อย่างที่หน้าไพ่บอก Judgment เขาอยากเปิดเผย บางสิ่งบางอย่างอย่างชัดเจนนะคะบางสิ่งบางอย่างกระจ่าง เปิดเผยความจริงเปิดเผยความรู้สึกอะไรหรือเปล่านะคะผู้เป็นราชาดาบที่เป็นธาตุลมธาตุน้ำนะคะมีความ friendly ดูดีมีเสน่ห์มีความเป็นผู้นำนะคะเก่งมากๆ positive แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแล้วก็เหมือนกับมีการลังเลใช่ไหมมีการคิดทบทวนหยุดนิ่งคิดทบทวนแล้วก็ลังเลในความรู้สึกเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีอดีตไม่ดีมาก็ได้แล้วก็ลังเลซิว่าการที่ชอบคุณแล้วก็เห็นว่าคุณคนที่ใช่เนี่ยมันเป็นความรู้สึกจริงๆหรือเปล่าหรือว่าความมโนขึ้นไปเอง ก็เลยคิดลังเลในความรู้สึกของตัวเองว่าเอ๊ะจะไปยังไงดีเอ๊ะจะมาแบบไหนดีก็เลยปล่อยความรู้สึกทิ้งไว้อยู่ตรงนั้นแล้วก็คิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างกลายเป็นว่า10 ดาบเหมือนกับว่า คุณอาจจะตัด จบนิ่งออกมาจากเขานะคะนิ่งออกมาแล้วก็กลายเป็นว่าคุณก็ happy ความสุขดีนะไม่ได้แคร์ไม่ได้สนนะคะมีความสุขกับชีวิตดีนะคะอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขมากๆแล้วคุณมีเสน่ห์มากๆแล้วก็มีคนชื่นชอบเยอะเขาน่าจะกลัวแล้วก็กังวลในความเป็นตัวตนของคุณด้วยว่า คือแบบ คุณดูแบบ happy แล้วก็มีความสุขมากเลยเขากลัวเจ็บเหมือนกันหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงไปแล้วหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้คือนิ่งแล้วก็จบอยู่ตรงนี้นะคะยังไม่มีอะไรที่คืบหน้ายังไม่มีอะไรที่จะไปต่อกันได้ถ้า judgment จะออกมาแน่นอนภายในใจของเขาอยากที่จะเปิดเผยอยากที่จะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันอึดอัดมันต้องการเวลาที่จะคิดทบทวนประมาณนี้นะคะ เพราะว่าขึ้น Two of Cups มันเหมือนกับว่าเขา รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาชื่นชอบคุณมากๆอยากไปต่อในความสัมพันธ์แต่มันกลายเป็นว่า ความที่เขาคิดเยอะคิดในเรื่องของความรู้สึกว่ามันจริงแท้แน่นอนแค่ไหนแล้วก็ให้เวลาคุณให้เวลาเขาเหมือนกับค่อยๆเรียนรู้กันไปกลายเป็นว่า มันอาจจะอยู่ๆมันอาจจะเป็นเรื่องของการเจ็บนิ่งเจ็บปวดแล้วก็นิ่งแล้วก็ห่างไปแล้วก็เงียบต่างคนต่างเงียบต่างคนต่าง ไม่รู้จะไปต่อกันยังไงนะคะอาจจะมีการชื่นชอบกันแต่ครั้งแรกรู้สึกว่าใช่รู้สึกว่าชื่นชอบรู้สึกความสัมพันธ์มันรวดเร็วรู้สึกคุ้นเคยกันมันกลายเป็นว่ามันจะต้องมีอะไรที่แบบนิ่งห่างไปเพื่อที่จะเอ๊ะมันใช่หรือว่ามันเป็นอะไรมันความรู้สึกมันรวดเร็วจังเลยมันจริงหรือมันไม่จริงนะคะเพราะฉะนั้นความเป็นเก้าถ้วยของคุณอย่างที่บอกว่า มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างหน้าที่การงานการเงิน happy เดินทางไปนู่นไปนี่กับเพื่อนได้นะคะปาร์ตี้ได้ คือ happy กับชีวิตโสดมากๆคือจะมีใครไม่มีใครก็ได้ ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า คุณเข้มแข็งคุณเด็ดเดี่ยวมากๆแล้วคุณก็แบบ มีเสน่ห์มากทำให้เขารู้สึกคิดมากคิดเยอะเหมือนกันในเรื่องนี้ว่าจะ ได้หัวใจคุณมาครอบครองหรือเปล่าหรือว่าคุณเป็นคนที่ไม่พร้อมจะมีใครจริงๆเขาอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะคุณยังไม่พร้อมที่จะอาจจะไม่มีใครก็ได้ดูคุณก็ดูคาสโนวาเหมือนกันดูคาสโนวีเหมือนกันดูเจ้าชู้ดูมีคนมีเสน่ห์คนชอบเยอะอาจจะเล่นๆกับเขาหรือเปล่าซึ่งเขาก็อาจจะมีเรื่องเขากลัวเจ็บปวดคุณก็กลัวเจ็บปวดอะไรประมาณนี้ก็ได้คนกองที่2นะคะ นี่คือคนที่คิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะคะเป็นคนธาตุลมธาตุน้ำ นะคะเป็นคนที่ อยากรอการเปิดเผยอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ friendly มากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่จริงจังทำงานเก่ง มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ positive แต่ก็คิดเยอะนะคะ ลังเลวูบวาบเดี๋ยวไปเดี๋ยวมานะคะ ก็ค่อยๆดูค่อยๆใช้เวลาว่ามันจะเป็นไปแบบไหนนะคะ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้ค่ะคนกองที่2นะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ คนที่คิดถึงคุณตอนนี้คือใครคะ คนกองที่3 เดี๋ยวเรามาดูกันสิขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่3ค่ะ คนที่คิดถึงคนกองที่3ตอนนี้ คือใครคะ10 ดาบ คนที่จบกับคุณไปแล้วก็ได้นะคะ10 ดาบ คนที่จบกับคุณไปแล้ว คนที่มีเรื่อง ปัญหา ที่มันหนักมาก มันเจ็บปวดมากเลยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาของคุณกับเขา มันจบไปแล้ว หรือว่าความรู้สึกนั้นมันใกล้ที่จะจบลงไปแล้วหรือเปล่านะคะ แต่ว่าดูแล้วมันคือจบไปละ มันจบมันนิ่งไปแล้วอะค่ะ10ไม้เท้ามันเป็นอะไรที่คุณ เขาหรือคุณที่มีความเป็นที่เขาก็เป็นคนที่ทำงานหนักมาก คุณก็ทำงานหนักมาก คือมีเรื่องเจ็บปวดรักสามเศร้ามาก่อน มีเรื่องมีราวอะไรกันที่ทำให้รู้สึกว่าหนักหน่วงเหลือเกินนะคะ ในชีวิตที่ผ่านมา คุณกับเขาน่าจะมีเซนส์ด้วยกันทั้งคู่ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ น่าลึกลับค้นหา สามารถสื่อได้ หมายถึงว่าสื่อถึงกัน หรือว่ารู้สึกถึงกันอะไรบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ เป็นเหมือนคนมีเซนส์ทั้งคู่รู้สึกว่าชื่นชอบซึ่งกันและกัน แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ เขาเป็นราชาดาบค่ะ ผู้ซึ่งมีความเป็นผู้นำเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งนะคะ มีเสน่ห์ดูดีมีความเป็นผู้นำนะคะ มีคนชอบเขาเยอะนะคะ ระดับผู้นำขึ้นไปนะคะ เป็นคนธาตุลมธาตุน้ำได้ค่ะ เป็นคนที่ friendly positive ทำงานเก่ง ทำงานหนัก เป็นคนจริงจังกับงานนะคะ คนทำงานเยอะ แล้วเป็นคนที่จบกับคุณไปแล้วก็ได้ตอนนี้ หรือว่าเป็นคนที่นิ่งเงียบๆกันอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะที่คุณไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อ หรือว่ามีเรื่องมีราวอะไรที่แบบ นิ่งเฉยเงียบกันไปก็ได้ หรือเป็นคนที่จบกันไปแล้วก็ได้ เขาก็มีเสน่ห์มากๆ คุณก็มีเสน่ห์มากๆเหมือนกันนะคะ เสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา ดูมีความเป็นผู้นำ ดูเป็นความ proud ดูเป็นความแบบว่า friendly เป็นคนลักษณะสองบุคลิกภาพ เวลาที่อยู่กับคุณ เวลาที่แสดงออกกับเพื่อน อาจจะอีกแบบนึง บุคลิกแบบนึง แต่ว่าพอเวลาเป็นผู้นำแล้วก็อยู่ในระดับผู้บริหาร อาจจะเป็นระดับ เขาอาจจะเป็นคนที่นิ่ง ลึกสุขุมนะคะ มีอำนาจนะคะ อะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ใช่ระดับนั้น แต่ด้วยความที่ว่าบุคลิกเขาอะมีความเป็นผู้นำ มีความเป็น คือเขาน่าจะแบบ อีกหน่อยเขาจะได้เป็นมีความเป็นผู้นำ มีความเป็นหัวหน้าขึ้นไป อีกหน่อยเขาก็จะได้เป็นนะคะ เพราะว่าความที่เขามี คนที่ชอบเรียนรู้ชอบทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ ขวนขวายพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คิดนู่นคิดนี่ คิดจะทำนู่นคิดจะทำนี่ เขาเป็นคนเก่งทำอะไรได้หมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรได้นะคะ เป็นคนที่มีความสามารถมากๆคนหนึ่งนะคะ เขาจะไปต่อได้ในอนาคตของเขาจะยิ่งใหญ่ได้ หรือเป็นคนธาตุไฟก็ได้ ธาตุน้ำธาตุลมก็ได้นะคะ คนธาตุไฟก็ได้ระดับผู้นำก็ได้ ระดับผู้นำ CEO ผู้บริหาร passion การทำงานนะคะ เป็นคนทำงานเก่งมาก ทำงานเยอะ ทำงานหนัก คิดเยอะ แล้วก็คิดมากนะคะ คิดแล้วก็ จริงจริงจริงจังๆนะคะ ตรงๆ พูดอะไรก็คือพูดตรงๆ จริงจังมากๆนะคะ แล้วก็อยากที่จะเหมือนกับว่า พูดจริงทำจริงนะคะ ถ้าพูดก็ทำ ถ้ายังไม่พูดก็ยังไม่ทำอะไรนะคะ แล้วก็เป็นคนมองการไกลคิดการไกลมากๆเลยทีเดียว ทัศนคติ positive นะคะ เป็นคนที่อดทน อดทนรอคอยใจเย็น อดทนรอคอยได้ถึงแม้ว่าจะมีความ แบบว่า ใจร้อนนะคะ หรือว่าอยากให้ได้ดั่งใจหวัง ก็ ต้องอดทน เพราะว่าความที่เขาเป็นผู้นำความเป็นผู้ใหญ่ของเขา เพราะว่าเขาผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะในอดีตของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักสามเศร้า เรื่องการงานอะไรต่างๆนะคะ ก็ฉะนั้นเพราะว่าเขาจะดูมีความเป็นผู้นำสูงมากๆ คุณอาจจะเห็นความรู้สึกของเขาที่แบบว่าโอ้ความเป็นอีโก้ของเขานะ ความ proud ของเขา ความบ้างาน ความทำงานหนักของเขา เพราะว่าเขาต้องดูแลนู่นนี่นั่นองค์กรเขา ครอบครัวเขาอะไรต่างๆ ใช่ไหม แล้วมีความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นและจริงจังมากๆนะคะ เขาก็มี sense คุณก็มี sense เหมือนกัน เขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ คนนี้นะจะถ้าได้ไปพัฒนาความสัมพันธ์ก็เขาจะสามารถ support แล้วก็ take care คุณได้ทีเดียวนะคะ ทำงานหนักบ้างานนะคะ มีเรื่องอดีตรักสามเศร้าเจ็บปวดมาก่อน เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่ชอบบางทีก็อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเพื่อที่จะคิดนะคะ ทำนู่นทำนี่ โปรเจกต์งานนู่นนี่นั่นให้มันเป็น การบริหารหรือการจัดการอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คิดบวก แล้วก็ทำโน่นทำนี่ทำนั่นอยู่เสมอ แล้วก็ชอบอยู่คนเดียวนิ่งๆบ้างบางที แล้วก็มีสังคมเขานะคะ ประมาณนั้นคนกองที่3นะคะ ตัวตนเขาชัดเจน คิดว่าคุณกับเขาน่าจะมีความรู้สึกว่ามีเซนส์ มีแรงดึงดูดเข้าหากัน รู้สึกว่าชอบกันแต่ครั้งแรกก็ได้นะคะ มีเซนส์บางสิ่งบางอย่าง สื่อบางสิ่งบางอย่าง คุณเป็นคนที่ลึกลับน่าค้นหามากๆเลยสำหรับเขา เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ มีตัวตนเป็นของตัวเองนะคะ เป็นคนที่ ไม่เหมือนใครที่จากที่เขามองนะคะ เขาถ้าจะถามเขา เขาอยากที่จะ เจอคุณไหม อยากเจอ คิดถึง นะคะ คิดถึงมากๆ แล้วก็ อยากที่จะ ทำอะไรให้มันจบไป ให้มันเหมือนอยากเจออะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ให้มันมีอะไรคืบหน้ามากกว่านี้ แต่ว่ามันคงยังไม่มีอะไรนะคะ ได้แต่นิ่งแล้วก็ได้แต่คิดอยู่นั่นเอง The Hermit Mode ตอนนี้เขาน่าจะเก็บตัวแล้วก็ปิดตัวเองไว้นะคะ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ การคิดการทำงานการบริหารการจัดการ ต้องคิดเรื่องงานเยอะแยะมากมาย คิดโปรเจกต์ คิดการบริหารการจัดการของ บริษัท หรือว่าเขาเป็นระดับผู้นำใช่ไหม CEO ใช่ไหมคะ เขาต้องคิดเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็คิดด้วยว่าจะทำแบบไหนจะทำยังไง คิดไปถึงอนาคต อันไกลว่า สถานการณ์นี้ต้องรับมือแบบไหนอะไรแบบไหนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไป เป็นคนที่คิดเยอะมากๆนะคะ คุณน่าจะรู้ว่าคือใคร คิดเยอะคิดมาก คิดทบทวนนะคะ ใจเย็นค่อยเป็นค่อยไป เป็น step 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 ความเป็นผู้นำของเขา คิดเวลาทุกอย่างให้เป็นมันคุ้มค่า เป็นนาที เป็นเงิน เป็นทอง เป็นการเป็นงานนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เขายังไม่พร้อม คิดว่าเขาน่าจะหยุดไว้ แล้วเขาอยู่คนเดียว ทำนู่นทำนี่ แต่ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ เขาอยากจะคุยกับใคร หรือว่าเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใคร คนคนนี้เปิดเผยนะคะ แล้วก็จริงจัง แล้วก็จะ take care ทุกอย่างนะคะ มุ่งมั่นและจริงจังมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ค่อยๆดูไปค่ะ อันนี้คือคนที่คิดถึงคุณตอนนี้นะคะ คนที่คิดถึงคุณตอนนี้คือใคร เป็นคนธาตุลมธาตุน้ำได้ธาตุไฟได้ ระดับผู้นำระดับหัวหน้าขึ้นไป CEO นะคะ ผู้บริหาร เป็นคนบ้างานจริงจังมาก จริงจังตรงๆนะคะ อาจจะดูแบบ อีกบุคลิกหนึ่งของเขาดูเป็น friendly ดูดีมีเสน่ห์ดูสนุกดูสวีทหวานนะคะ ดูเป็นคนแบบ คนชอบหรือชื่นชอบเขาเยอะ เป็นคนที่เข้าถึงคนอื่น แต่อีกบุคลิกหนึ่งคือมีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวตรงๆจริงจังขรึมนะคะ มีความเป็นผู้นำ smart นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะปกครอง คนของเขาได้ดี องค์กรของเขาได้เข้มแข็งนะคะ เป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบเรียนรู้ ชอบหาวิธีการจัดการบริหาร ชอบอยู่คนเดียว ชอบคิด อะไรต่างๆได้ด้วยตัวเอง คิดเยอะเหมือนกัน คนคนนี้แล้วก็มีเรื่องราวเจ็บปวดในรักสามเศร้า แล้วก็เรื่องอดีตที่มัน หนักๆมาเหมือนกันนะคะ มากๆทีเดียวคนคนนี้นะคะ โอเค นี่คือคนที่คิดถึงคุณตอนนี้นะคะ คือใครนะ ก็คุณอาจจะรู้ก็ได้ หรือว่าไม่รู้ก็ได้เป็นใคร <laughs> อาจจะเป็นคนในอนาคตที่กำลังเข้ามาหรือเปล่านะคะ โอเค ก็ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็ guideline ที่ดีนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะ ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกเนาะ ขอบคุณมากๆจากใจนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ